สวัสดีครับ ผมสนุก Review.co.th นะครับ รีวิวมือถือ gadget และเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมสำหรับของที่อยู่ในมือผมวันนี้คือโน้ตบุ๊ก Huawei MateBook D15 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ ใช้ CPU Intel i5 Gen 11 เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เราเริ่มจากของในกล่องกันก่อนเลยนะครับ เนื่องจากกล่องใหญ่มาก ผมขอไม่หยิบกล่องมาโชว์แล้วกัน เรามาดูของกันเลยอย่างแรกสุดนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยนะครับ เป็นหัวชาร์จนะครับ เป็น USB Type C นะครับ 65 วัตต์ USB PD สามารถเสียบชาร์จมือถือได้ด้วย ไซส์ก็จะใหญ่กว่าตรงที่ชาร์จมือถือนิดนึงให้ดูไซส์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นถัดมาก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะใช้เป็น C to C นะครับเขาจะมีตัวพลาสติกเก็บสายมาให้ด้วย ตัวสายเนี่ยยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ โอเคครับ อุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องก็มีเท่าที่เห็นนะครับ เรามาดูกันที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ การออกแบบเขาจะใช้ความเรียบง่ายมินิมอลนะครับ เรียบๆไม่มีอะไรหวือหวา ตัวโน้ตบุ๊กเป็นสีเทานะครับ ตอนนี้ก็มีแค่สีเดียวนะครับ รุ่นนี้สำหรับวัสดุที่ใช้เนี่ยดีมากเลย เพราะว่าเขาใช้เป็นอลูมิเนียมทำเลย ก็มั่นใจได้เรื่องความแข็งแรงนะครับ ด้านหน้ามีตาหัวเว่ยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันก่อน นี่นะครับ ด้านล่างของเครื่องนะครับ ช่องใหญ่ๆข้างบนนี้คือช่องระบายความร้อนนะครับ ส่วนด้านข้าง 2 ช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องสำหรับลำโพงนะครับ แล้วก็จะมียางรองเครื่อง ซึ่งยางเนี่ยค่อนข้างดีวัสดุค่อนข้างหนาเลยนะครับ เวลาเราวางกับพื้น แบบนี้เราจะเห็นเลยว่าเครื่องเนี่ยลอยขึ้นจากพื้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ซ่อนอยู่สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ด้านฝั่งขวาครับก็จะมีพอร์ตเป็น USB A 2 ช่องนะครับ เป็น USB 2.0 ทั้งคู่ แล้วก็ช่องหูฟัง 3.5 นะครับ เป็น combo เสียบไมค์ได้ด้วย ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ บนสุดก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ พอร์ตนี้เอาไว้ชาร์จไฟด้วย หรือจะเสียบ USB ปกติก็ได้นะครับ ถัดมาจะเป็น USB A นะครับ ตัวนี้เป็น 3.2 Gen 1 นะครับ 1 พอร์ต แล้วก็พอร์ตสุดท้ายเป็น HDMI 1.4B นะครับสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ข้อดีของเขาก็คือเขามีพอร์ต USB A มาให้ถึง 3 พอร์ตเลยก็ถือว่าเยอะอยู่ แต่ที่น่าเสียดายคือพอร์ต USB-C นะครับที่ให้มาพอร์ตเดียวเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ย USB-C ก็เริ่มได้รับความนิยมสูงมากแล้ว แล้วก็พอมีพอร์ตเดียวแถมพอร์ตเดียวของเขาเนี่ยยังต้องเอาไปชาร์จไฟด้วย ให้การใช้งานจริงเนี่ยก็จะเหมือนไม่มีพอร์ต USB-C ใช้เลยนะครับผม อย่างหนึ่งคือตัวนี้ไม่มีพอร์ต LAN นะครับ ถ้าอยากใช้ LAN จะต้องซื้ออะแดปเตอร์มาต่อเองนะครับ พวกที่เป็น hub ทั้งหลายนะครับ ซึ่ง hub เหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็น USB-C ด้วย เรามาดูกันต่อเลยนะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมา เรามาดูข้างล่างกันก่อนนะครับ ตรงนี้คีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นคีย์บอร์ดแบบเต็มไม่มีไฟนะครับ คีย์บอร์ดพลาสติกปุ่มค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ คีย์บอร์ดแม้ว่าจะเป็นจอ 15.6 นิ้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่แถบตัวเลขมาให้นะครับ ไม่มีตัวชุด numpad มาด้วย touchpad เนี่ยไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แต่ก็ใช้งานง่ายคือเราสามารถควบคุมตัว cursor เนี่ยเข้าไปทั่วหน้าจอได้เลย โดยใช้ไม่จำเป็นต้องยกนิ้วขึ้นมาจาก touchpad เลยเพราะว่ามันขนาดใหญ่มาก ปุ่ม power เขาจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วย พอเรากดเขาจะทำการอ่านลายนิ้วมือเราทันทีทันใด แล้วก็จะทำการล็อกอินเข้าหน้าจอเลยนะครับ ไม่ต้องมาใส่รหัสอะไรให้วุ่นวาย จุดเด่นของหัวเว่ยก็ไม่พ้นปุ่มนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปกล้องนะครับ เป็น Recessed Camera นะครับ ก็คือกล้องเว็บแคมที่ถูกซ่อนอยู่ข้างใต้เวลาใช้งานแค่กด ก็จะเด้งขึ้นมา ซึ่งข้อดีของเขาก็คือ เวลาเราไม่ใช้กล้องเว็บแคมนะครับ เขาก็จะปิดพอปิดไว้อย่างนี้นะครับ กล้องมันก็จะไม่เห็นภาพนะครับ ก็เป็นหนึ่งในระบบความปลอดภัยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือภาพที่ได้ก็จะเป็นมุมเงยๆแบบนี้แหละครับ สำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ ขนาด 15.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Plus เป็นหน้าจอ IPS LCD นะครับ เป็นแบบด้านด้วยช่วยลดแสงสะท้อนนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานออฟฟิศเลย ความสว่างหน้าจอนะครับอยู่ที่ 250 nit นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้สว่างมากนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานในออฟฟิศ indoor ทั่วไปได้สบายๆเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็หน้าจอเขาเองก็ผ่านมาตรฐาน TUV Rheinland ด้วยนะครับ เรื่องการปล่อยแสงสีฟ้า ตัวนี้ก็จะปล่อยแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาได้น้อยนะครับ ผ่านตามมาตรฐานของเขาเลย ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เหมาะสำหรับการใช้งานออฟฟิศครับผม อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาเพิ่มมาในรุ่นนี้นะครับ คือเขาเพิ่มคีย์ลัดนะครับ ปุ่มฟังก์ชัน P จะเป็นการสลับโปรไฟล์การใช้พลังงานระหว่าง balance นะครับ ซึ่งก็จะมีการ balance ระหว่างประสิทธิภาพเครื่องแล้วก็การใช้แบต กับโปรไฟล์ Performance ที่เน้นความแรงของเครื่องนะครับ อีกฟีเจอร์ของเขาก็คือเจ้าตัวหัวเว่ยแชร์ เรามาดูกันว่าหัวเว่ยแชร์ทำอะไรได้บ้างครับ วิธีการใช้งานนะครับบนมือถือหัวเว่ยนะครับ เราจะต้องเปิดเจ้าตัว NFC ก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อความง่ายในการใช้ ต่อมาที่โน้ตบุ๊กนะครับ หาโลโก้หัวเว่ยแชร์นะครับ แล้วก็เอาแปะไปเลย เสร็จปุ๊บที่มือถือก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่ามีการเชื่อมต่อแล้ว แล้วเรามาดูกันที่หน้าจอโน้ตบุ๊กกันต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ตัวหน้าจอมือถือครับก็จะแสดงมาบนหน้าจอของโน้ตบุ๊กเลย แล้วเดี๋ยวสักพักบนหน้าจอมือถือเนี่ยมันจะดับไปเองดังนั้นเราก็จะสามารถใช้งานโดยที่ไม่ต้องเปิดจอได้เลยนะครับ เราก็เรียกว่าเนี่ยการควบคุมก็จะเหมือนการใช้มือถือเลยครับ แต่ว่าเราใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กในการควบคุมได้เลย อย่างเช่น อันนี้เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์โดยการใช้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยครับพิมพ์ได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าทำได้อีก เดี๋ยวลองเปิดแอปนะครับ อันแรกผมจะลองเปิด Spotify ก่อน เวลาเราเล่นเพลงอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะใช้ลำโพงของโน้ตบุ๊กในการเล่นเลยนะครับ เสร็จ จุดเด่นของเขานะครับ อยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ ตรงคำว่า Spotify ครับ จะเห็นมีเครื่องหมายบวกอยู่ เรากดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บนี่ครับ มันทำการเปิดเป็นอีกแอปหนึ่งขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับเราลองเปิดต่อนะครับ ตัว Facebook ผมก็ลองกดอีก ก็จะแยกขึ้นมาเป็นอีกแอปหนึ่งนะครับสุดท้ายผมเข้าตัว AliExpress แล้วกันเท่ากับว่าเราสามารถใช้งานแอปมือถือเนี่ยบนโน้ตบุ๊กพร้อมกันได้ 3 แอปอิสระเลยนะครับ อันนี้สะดวกมากๆเลย โดยเฉพาะเวลาทำงานนะครับอาจจะเปิด Spotify ไว้ฟังเพลง แล้วก็ควบคุมเพลง เปิด Line เอาไว้แชทงานอะไรแบบนี้นะครับ เปิด Facebook เอาไว้ใช้ อะไรแบบนี้บนหน้าโน้ตบุ๊กได้เลย ไม่ต้องไปพึ่งบนมือถือเลยมือถือเราสามารถเสียบชาร์จแล้วก็วางทิ้งเอาไว้ได้เลย เวลามีโทรศัพท์เข้าอะไรแบบนี้ก็จะขึ้นบนโน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับ กดรับผ่านโน้ตบุ๊กได้เลย สามารถใช้ลำโพง ใช้ไมค์ของโน้ตบุ๊กในการคุยได้เลยนะครับ ตัวนี้มันแชร์ clipboard กันด้วยนะครับ อย่างเช่นสมมติผมเปิด Notepad ขึ้นมา พิมพ์อะไรมั่วอย่างนี้ไว้ แล้วผมก็ทำการ Copy ไว้เลยนะครับ ผมสามารถที่ผม Copy นะครับ เอาไปวางในมือถือแบบนี้ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ ยังไม่พอนะครับเขายังมีฟีเจอร์อีกนะครับเดี๋ยวเรามาที่แอป Gallery กันต่อนะครับ แอปรูปภาพนี่นะครับ ผมก็มีรูปอยู่ 1 รูป ผมก็สามารถกดค้างแบบนี้นะครับ แล้วเอาไปวางไว้ในคอมได้เลยนะครับ รูปก็ทำการ Copy แล้วก็มาอยู่ในคอมอัตโนมัติเลย ในทางกลับกันผมก็สามารถลากรูปที่อยู่ในคอมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เอาไปวางบนโน้ตบุ๊กเพิ่มก็ทำได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ และนอกจากไฟล์รูปภาพเนี่ยไฟล์อื่นเขาก็จะสามารถลากข้ามไปข้ามมาแบบนี้ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมก็ลองทำไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นไฟล์ Excel นะครับ แล้วเราเปิดไฟล์ Excel แบบนี้นะครับ มันก็จะมาเปิดให้บน หน้าจอคอมเลยนะครับ สามารถใช้งานผ่านแอป แล้วกดเซฟปุ๊บก็จะกลับเข้าไปอยู่ในมือถือให้อย่างเรียบร้อย ไม่ต้องส่งไฟล์กลับไปกลับมาให้ยุ่งยากเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเรามาดู PC Manager กันต่อนะครับ ตัวนี้เขาก็จะสามารถมี Backup Photo Backup Video นะครับ จากในมือถือมาอยู่ในคอมแบบง่ายๆไร้สายเลยนะครับก็กดอนุญาตก่อน นี่นะครับ ก็จะมีอยู่แล้วก็สามารถเลือกแล้วก็ Backup ได้เลย ทุกอย่างทำไร้สายหมดไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยากสำหรับการใช้งานตัวนี้นะครับ ก็มาดูสเปคกันก่อนตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Intel Core i5 Gen 11 นะครับ ตัว i5 1135G7 นะครับ แล้วก็แรมตัวนี้ให้มาถึง 16 GB เลยนะครับ ก็คือดีมากๆ ผมว่ายุคนี้โน้ตบุ๊กควรจะแรม 16 นะครับ ถึงจะใช้ได้แบบไม่มีปัญหาเลยแรม 8 เนี่ยบางทีผมก็ยังมีปัญหาแรมเต็มบ้าง โดยเฉพาะโน้ตบุ๊กที่ไม่มีกราฟิกแยกอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้ชิปตัว Intel Iris นะครับ ที่เป็นกราฟิก on board ของ Intel มาด้วย เขาก็จะมีการแบ่งแรมบางส่วนเข้าไปใช้งานนะครับ ดังนั้น 16 เนี่ยดีที่สุดเลยครับสำหรับพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ SSD นะครับของ Samsung ขนาด 512 GB แบ่งเป็น 2 partition ให้เลยนะครับ partition แรก เป็น partition เก็บ Windows แล้วก็โปรแกรมต่างๆนะครับ 120 GB ส่วน partition ที่ 2 เป็น partition สำหรับเก็บ Data ก็อยู่ที่ 340 GB นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมทดสอบอะไรมาแล้ว ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กแบบว่าเน้นการทำงานออฟฟิศเป็นหลักเลยนะครับ พวกออฟฟิศอะไรพวกนี้ทำงานได้ลื่นๆ หายห่วงเลยนะครับ ถ้าเอามาตัดต่อแบบวิดีโอหรือแต่งภาพก็พอทำได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ลื่นไหลมากนะครับ เวลา render นี่ก็คงจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นเกมก็คงได้เล่นแบบเป็นเกมแบบเบาๆนะครับแต่ถ้ามาเล่นเกมจริงจังก็ไม่ไหวแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นชิปการ์ดจอ onboard นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 27,990 บาทนะครับ มีประกันให้ 2 ปี แล้วก็มี Windows 10 แท้ติดเครื่องมาด้วยนะครับ แต่ไม่มี Office ต้องไปหา Office มาลงใช้กันเองนะครับ ตัวนี้ก็ลงได้ทุกอย่างนะครับ ถามว่าราคาแพงไหม ผมว่าก็อยู่ในระดับปกติอาจจะดูราคาแพงนิดนึงสำหรับสเปคนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ มีส่วนอื่นที่ราคาสูงคะแนนมาแทนอย่างเช่นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม มีหน้าจอที่คุณภาพดี และตัวเครื่องที่เล็กนะครับ จึงราคาก็ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคสำหรับของแถมเขาก็ค่อนข้างจะจัดเต็มเพราะมี backpack มาให้มีเมาส์ไร้สายมาให้ แล้วก็มีแท็บเล็ตตัว หัวเว่ยตัว T8 Wi-Fi มาให้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่ถ้าใครได้ของแถมแบบนี้ผมว่าคุ้มนะครับ ใครอยากได้ก็แนะนำว่าจองแล้วก็ซื้อล็อตที่มีของแถมเลยคุ้มที่สุดครับผม สำหรับคลิปรีวิวนี้ถ้าใครดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ